สวัสดีครับวันนี้มีหนุ่มโสดมา จะมาตัดผมทรงรองทรงมาจากมาจากไหนนะบ้านจังหวัดอะไรนะ
มาจากโคราช
มาจากโคราชไม่รู้จักร้านตัดผมช่างอ้อนเนาะแต่เห็นใน YouTube เนาะ เห็นใน TikTok บ่อยครับนี่ตัดเป็นรองทรงต่ำๆธรรมดาเนี่ยครับ แล้วช่างอ้อนจะตัดให้ดูชื่ออะไรนะอยู่ที่โคราชทำงานอยู่กับบริษัทอะไร
อ๋อเรียนครับ
เรียนอยู่เนาะอายุตอนนี้กี่ขวบแล้ว
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามปี ครับ นี่ครับช่างอ้อนจะตัดผมให้อย่างหล่อเลยลองทรงวิธีขึ้นรองทรงโดยปรับฟันปัตเตอร์เลียนลง สองกิกครับ แฟนก็ยังไม่มีหรอกเนาะ ในโรงเรียนเคยแอบคุยใครบ้าง
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเนาะ ฝากอะไรถึงชาวเน็ตชาวอะไรบ้างว่าครับผมยังโสดอยู่ครับอ่ะเนาะ ติดต่อได้เลยครับเบอร์โทรมีไหม เบอร์โทรศูนย์ แปด แปด เจ็ด สอง หก ศูนย์ เจ็ด สอง เก้าว่างั้นเนาะ เบอร์ของอาจารย์อ้อนเองนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาได้เลยครับยินดีต้อนรับทุกเวลาครับ อืม ตัดรองทรงต่ำอันนี้ผมยังไม่ตัด อืม การตัดผมรองทรงต่ำนี่มันต้องใช้ปัตเตอร์เลียนลงต่ำสุดสามกิก แล้วเราก็ตัดด้านบนเราจะซอยมือคีบหรือจะซอยใช้หวีก็ได้ ครับผมจะทำให้ดูอย่างชัดเลยครับ ช่างอ้อนบาร์เบอร์ ดังใน YouTube พิมพ์คำว่ากันงาช่างหล่อจะเห็นเลยครับอยู่ใน อยู่ใน YouTube ถ้าพิมพ์ TikTok จะเป็นงูดินประมูลสี ครับ ถ้าอยู่ใน YouTube ก็จะพิมพ์คำว่ากันงาช่างหล่อครับ และอีกอันหนึ่งก็ออาจารย์อ้อนกันงาครับ ช่างหล่อในในอินเทอร์เน็ต กันออจุดอ้อนกันงาช่างหล่อพิมพ์เราจะเห็นเลยนะครับ ถ้าอยู่ใน TikTok งูดินประมูลสี ครับถ้าอยู่ในวิดีโอสั้นทุลักทุเลโปรโมชั่น ครับมีคนติดตามเยอะ ยอดรีวิวเจ็ดล้านกว่าครับ ทรงปลาหมึกกล้วยกับทรงปลาชะโดตีแปงเนาะ ตัดผมด้วยถ่ายทำด้วยเห็นไหมธรรมดาที่ไหนช่างอ้อนอ่ะ ครับนี่คือการขึ้นต้นแบบ guideline ต้นแบบ guideline รองทรงต่ำต้นแบบ ตอนนี้โรงเรียนปิดแล้วใช่ไหมนี่หรือยัง
อ๋อเพิ่งจะรับใบประกาศ
โอ้เพิ่งรับใบประกาศเทคนิคหรืออะไร
เทคนิคครับ
อ๋อเทคนิคโคราช
เทคนิคที่มา
เทคนิคพิมายเนาะครับ เรียนเอกอะไรนะ
เอกแมคคาเรียนหุ่นยนต์ครับ
โอ้เรียนหุ่นยนต์ ปาดไม่ใช่ธรรมดานะนี่เนาะ มันมีอะไรบ้างหุ่นยนต์นี่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเกี่ยวกับคอมโดยเฉพาะ
ไอ้
หรือสร้างหุ่นยนต์เองได้
ไม่ ประมาณ
เกี่ยวกับ หนักไปทางอิเล็กทรอนิกส์อะเนาะ
ครับ นักไปทาง นักไปทางช่างอุตสาหกรรม
ภาคอุตสาหกรรมเนาะ
ครับ
ครับ จบมาเอกนี่ส่วนใหญ่จะทำงานเกี่ยวกับบริษัทอะไรนะ
เกี่ยวกับโรงเกี่ยวกับช่างในโรงงานครับ
เออช่างในโรงงานครับ เกี่ยวกับหุ่นยนต์เลยเนาะโรโบคอปเลยเนาะ
ครับ
ครับชื่ออะไรครับบอกจริงครับ
ชื่อทิวครับ
จะต่ออีกจบปริญญาตรีเมื่อไหร่กะ
อีกสองปีครับ
ครับอีกสองปีอ่าดูนะครับนี่ผมตัดเสร็จแล้วครับรองทรงต่ำเป็น guideline ครับตัดเสร็จแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับขอบคุณ